เสียงหายใจออกจี เสียงไหนสีใสเลย Yo Yo ตื่นมาก็สำเริบหมอกเลยควรว่ายักไม่ออกฝุ่นว่าควยหรือมือไม่โกหายใจไม่ออกจะบ้าตายฝุ่นและคุมมูเรื่องไปทั้งฟ้าสูดเข้าไปเต็มปากกูจะรอบเมยแล้วเด็กเล็กคนปังแต่เขาแค่แค่น้ำชาก็เอาไม่อยู่แล้วรถจะปาบอกชี้เชิญเดี๋ยวฟันจะกอกเลิงฝุ่นไปเองแต่กูไม่เชื่อหรอกกี่ปีแล้วที่ทนกี่ศพแล้วที่ต่อยดีมินดีปุกไม่ใช่เรื่องคนฝุ่นล้างเมืองฝุ่นล้างเมือง PM สองจุดห้าถ้ากูไอ้ตายหายใจไม่ออกควันพิษล้อมก็นำอำนาจโคตรดอกกูในเมืองที่มืดนำ ฝุ่นล้างเมืองฝุ่นล้างเมืองนี่แค่เสียงคำรามจากคนที่ทนไม่ไหว เตือนได้แล้วลุกขึ้นเบื่อก่อนที่จะสายไปก่อนไม่ลืมลมหายใจกูโรงงานป่วยอุ่นลอยคุณจากดิบเผาไรอ้อยกันสนุกไม่คิดถึงชีวิตคนขังเขาเพิดร้อนไม่สนกูจะแผ่วให้จะทำไมกฎหมายอ่อนแอ จากไปก็ปอกไม่คิดแปลกจะประทองไม่ไม่หังต้องแข่งไอ้คุณยังร้านเจ้าว่าน้ำตากุดนี่คือควันลืมลุกป้อมที่ไม่มีวันจบเห็นแก่ตัวกันเข้าไปเห็นแก่ไว้กันเข้าไปสุดท้ายยกไปในฝุ่นที่ตัวเองก่อ ฝุ่นล้างเมืองฝุ่นล้างเมือง PM สองจุดห้าถ้ากูไอ้ตายหายใจไม่ออกควันพิษมองยังลำอนาคตดับทุกในเมืองที่มืดลำฝุ่นล้างเมืองฝุ่นล้างเมืองนี่คือเสียงคำรามจากคนที่ทนไม่ไหว เออให้หนาวลุกขึ้นมาก่อนที่จะสายไปก่อนไม่รู้ว่าลมหายใจ นี่ไม่ใช่หมอกแต่มันคือฝุ่นลอยพากองเงียบที่ฆ่าชีวิต เตือนได้แล้วว่าเครื่องนี้สู้เพื่อไทยบริสุทธิ์เพื่อลมหายใจ อย่าปล่อยให้มันสายไปอย่าปล่อยให้มันนี้กลายเป็นมือล้านลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายล้างมือฝุ่นล้างมือเพียงสองจุดห้าว่าถ้ากูให้ตายหายใจไม่ออกวันที่มองแค่นำอนาคตต้องรูปในเมืองที่มืดลำ ฝุ่นล้างมือฝุ่นล้างมือนี่คือเสียงคำรามจากคนที่ทนไม่ไหว ตื่นให้หนาวลุกขึ้นมาก่อนที่จะสายไปก่อนไม่รู้ว่าลมหายใจ เตรียมทุกตุลากูล้างมือ หายใจไม่ออก เสียงหายใจ ขาดคู่
เยี่ยมเลยค่ะ การเลือกชื่อ วิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า Crisis นั้นดีมากสื่อความหมายชัดเจนและตรงประเด็น เรามาขยายเรื่องราวให้น่าสนใจกันเถอะค่ะ ชื่อเรื่อง วิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า Crisis บทนำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า รุนแรงอีกครั้งท้องฟ้าขมุกขมัว ทัศนวิสัยแย่ลงสุขภาพผู้คนย่ำแย่โดยเฉพาะนครปฐมที่ค่าฝุ่นพุ่งสูงสุด ตามมาด้วยกรุงเทพมหานครและอีกหลายจังหวัดที่อยู่ในระดับสีแดงและส้ม วิกฤตครั้งนี้รุนแรงกว่าปีก่อนก่อนโรงเรียนหลายแห่งต้องปิดการเรียนการสอน ประชาชนหวาดผวาในขณะที่ไฟไหม้ไร่อ้อยยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยังไม่ถูกแก้ไขอย่างจริงจัง ภาครัฐเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการแก้ปัญหาที่ล่าช้าและไม่เป็นรูปธรรม เนื้อเรื่อง เรื่องราวมุ่งเน้นไปที่การติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ผ่านชีวิตของตัวละครต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบโดยเล่าสลับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามข่าว เช่นการเผาไร่อ้อย การประกาศปิดโรงเรียน การออกมาตรการต่างๆ ของภาครัฐ การรายงานข่าวของสื่อมวลชนและเสียงสะท้อนจากภาคประชาชน เนื้อเรื่องจะค่อยๆ เปิดเผยถึงสาเหตุเชิงลึกของปัญหา ตั้งแต่การเผาในที่โล่งการปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม การจราจรที่หนาแน่นไปจนถึงนโยบายของรัฐที่ไม่เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน นำเสนอภาพความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับสุขภาพของประชาชน การต่อสู้ของกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ และความพยายามของนักวิชาการและภาคประชาสังคมในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวจะทวีความเข้มข้นขึ้นเมื่อสถานการณ์ฝุ่นเลวร้ายลง ผู้คนล้มป่วยมากขึ้นเกิดความโกลาหลในสังคมแรงกดดันถาโถมไปยังรัฐบาลท่ามกลางความสิ้นหวังยังมีแสงสว่างแห่งความหวังจากความร่วมมือของภาคประชาชน การลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิในอากาศบริสุทธิ์ และการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย สรุป วิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า ในครั้งนี้แม้จะนำมาซึ่งความสูญเสียและความเจ็บปวด แต่ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่กระตุ้นให้ทุกภาคส่วนหันมาตระหนักถึงความสำคัญของปัญหามลพิษทางอากาศ และร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจัง เรื่องราวจะจบลงด้วยความหวัง การเปลี่ยนแปลงนโยบายที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชน เพื่อนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่มีอากาศบริสุทธิ์สำหรับทุกคน อาจจบแบบปลายเปิดทิ้งให้คิดต่อว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นจะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกคน ตัวละครเด่น ลุงสมชาย ชาวไร่อ้อย ตัวแทนของเกษตรกรที่เผชิญกับความยากลำบากในการหาเลี้ยงชีพ สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่บังคับให้เขาต้องเลิกเผา อาจพัฒนาให้ลุงสมชายภายหลังตระหนักถึงผลกระทบและหาทางออกอื่น ครูพิมพ์ ครูในโรงเรียนที่ต้องปิด ตัวแทนของบุคลากรทางการศึกษาที่ห่วงใยสุขภาพของเด็กๆ และพยายามหาทางออกเพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนหนังสืออย่างปลอดภัย หมอพา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินหายใจ สะท้อนภาพความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ และเป็นกระบอกเสียงเตือนภัยถึงอันตรายของฝุ่น PM สองจุดห้า นารา นักศึกษาสาวที่เคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม ตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิในอากาศบริสุทธิ์ และเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในการเปลี่ยนแปลง ท่านรัฐมนตรี ตัวแทนภาครัฐ สะท้อนภาพการทำงานของภาครัฐการเผชิญกับแรงกดดันและการตัดสินใจเชิงนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน อาจเป็นตัวละครสีเทาที่มีทั้งเจตนาดีและข้อจำกัด นักข่าวพลเมือง คนที่รายงานสถานการณ์ผ่านโซเชียลมีเดีย แสดงพลังของสื่อภาคประชาชนในการรายงานสถานการณ์และกระตุ้นให้เกิดความตระหนักรู้ ข้อคิด ชวนคิด ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของทุกคน ทุกคนได้รับผลกระทบและทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไข การพัฒนาเศรษฐกิจต้องควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่สามารถละเลยผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กฎหมายต้องเข้มงวดและบังคับใช้อย่างจริงจัง เพื่อป้องกันการกระทำที่ส่งผลเสียต่อส่วนรวม พลังของภาคประชาชนสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลง การรวมตัวเรียกร้องและผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย ความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนต้องตระหนักถึงความรับผิดชอบของตนเองต่อสังคม การศึกษาและการสร้างความตระหนักรู้ เป็นสิ่งสำคัญในการปลูกฝังจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม อนาคตของอากาศขึ้นอยู่กับมือของพวกเราทุกคน ลองนำโครงเรื่องนี้ไปปรับใช้กับเพลงของคุณดูนะคะ เชื่อว่าเพลง วิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า Crisis จะเป็นเพลงที่ทรงพลังและสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมได้อย่างแน่นอน